สวัสดีค่ะ แหม่มผู้จัดการฝ่ายขายนิสสันรุ่งเจริญคาร์ถนนเทพารักษ์กม.19 นะคะ วันนี้แหม่มจะมาแนะนำวิธีการซื้อรถนิสสันแบบง่ายๆ ห่างไกลโควิด -19 กันค่ะ วิธีที่ 1 หากลูกค้าไม่สะดวกมาที่โชว์รูมของเรา ก็สามารถแอดเข้ามาเป็นเพื่อนกับเรา และทักเข้ามาขอภาพถ่าย และคลิปวิดีโอ ทั้งภายในตัวรถและนอกตัวรถที่ลูกค้าสนใจอย่างละเอียดได้เลยค่ะ วิธีที่ 2 หากลูกค้าไม่สะดวกมาที่โชว์รูมของเรา เราก็มีบริการส่งรถทดลองขับให้ถึงหน้าบ้านท่านลูกค้าด้วยค่ะ และมั่นใจเรื่องความสะอาดปราศจากเชื้อโควิด -19 ได้เลยค่ะ เพราะโชว์รูมของเรามีการพ่นฆ่าเชื้อทั้งภายในและภายนอกรถทดลองขับ ก่อนนำรถไปส่งให้ลูกค้าทดลองขับทุกคันค่ะ มั่นใจปลอดภัยหายห่วงค่ะ ถ้ารถและแคมเปญของเราถูกใจคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าก็สามารถโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทตามนี้ได้เลยค่ะ มั่นใจและปลอดภัยแน่นอนค่ะ เมื่อลูกค้าจองรถกับเราเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่ปรึกษาการขายของเราจะประสานงานกับทางไฟแนนซ์เพื่อให้ทางไฟแนนซ์ติดต่อลูกค้า นัดวัน เวลา และสถานที่ที่คุณลูกค้าสะดวก โดยไม่ต้องเดินทางมาที่โชว์รูมของเรา เพื่อหลีกเลี่ยงการพบปะคนมากมายค่ะ เมื่อผลไฟแนนซ์อนุมัติเรียบร้อย ที่ปรึกษาการขายจะนำรถของคุณลูกค้าไปติดอุปกรณ์ตกแต่งตามที่ได้ตกลงกัน และจะอัปเดตการตกแต่งรถ ส่งให้คุณลูกค้าทางโทรศัพท์มือถือของคุณลูกค้าค่ะ เมื่อรถคุณลูกค้าติดตั้งอุปกรณ์และตกแต่งเสร็จเรียบร้อย เรามีบริการส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าจะไกลแค่ไหน ทีมขายของเราก็พร้อมบริการส่งให้ถึงที่ค่ะ
เห็นไหมล่ะคะซื้อรถกับนิสสันรุ่งเจริญคาร์ง่าย สะดวก ปลอดภัยจากโควิด -19 แน่นอนค่ะ หากลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อได้ทางเพจ หรือ Line OA ของบริษัท หรือตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เราจะผ่านไปด้วยกันนะคะ นิสสันรุ่งเจริญคาร์บริการด้วยใจจากไปด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณค่ะ